สวัสดีครับ เธอกับฉันแค่เพื่อนพักใจ แต่ฉันคิดไปไกลแสนไกล ไม่ต้องการจะเป็นเพื่อนใคร เปลี่ยนได้ไหมเป็นคนรู้ใจ แค่ที่พักพิงยามเธอเหงา ไม่มีคำว่าเราต่อให้รักเธอเท่าไร ใจมันล้ำเส้นเกินไกลเกินเพื่อนกันสุดท้าย ก็กลายเป็นฉันที่แพ้ความใกล้ชิดสุดท้าย ไม่เคยจะยั้งหัวใจได้เลยสักนิดยังไงก็ต้องหวั่นไหว ทุกครั้งที่สบตาเธอ ยังเป็นอย่างนั้นเสมอกับเธอฉันคิดไปไกลแล้วฉันก็รู้เธอมีสัมพันธ์ร่วมกันมันควรจบลงแค่นั้น ไม่ควรคิดไม่ควรคาดหวังเธอเหงาเมื่อไรก็เจอหน้ากันไม่ได้เป็นอะไรต่อกันคือข้อตกลงของเธอกับฉันแม้ว่าเรานอนกอดกัน เธอกับฉันแค่เพื่อนพักใจ แต่ฉันคิดไปไกลแสนไกล ไม่ต้องการจะเป็นเพื่อนใคร เปลี่ยนได้ไหมเป็นคนรู้ใจ แค่ที่พักพิงยามเธอเหงา ไม่มีคำว่าเราต่อให้รักเธอเท่าไร ใจมันล้ำเส้นเกินไกลเกินเพื่อนกันแม้ว่าคืนมันจะดีมันจะดีแค่ไหนต้องทำลายต้องภูมิใจว่าจะคงกันไปในเมื่อเราเป็นแค่เพื่อนไม่ได้เป็นอะไรไม่ต้องคอยมาใส่ใจเธอก็แล้วกันไปแต่ฉันไม่โทษใครใคร เป็นฉันที่คิดไปไกล คิดถึงแค่เธอในใจ แค่เพียงที่รู้สึกก่อนใช่ไหมฉันก็รู้เธอมีสัมพันธ์รวมกันมันควรจบลงแค่นั้น ไม่ควรคิดไม่ควรคาดหวังเธอเหงาเมื่อไรก็เจอหน้ากันไม่ได้เป็นอะไรต่อกันคือข้อตกลงของเธอกับฉันแม้ว่าเรานอนกอดกัน เธอกับฉันแค่เพื่อนพักใจ แต่ฉันคิดไปไกลแส นไกล ไม่ต้องการจะเป็นเพื่อนใคร เปลี่ยนได้ไหมเป็นคนรู้ใจ แค่ที่พักพิงยามเธอเหงา ไม่มีคำว่าเราต่อให้รักเธอเท่าไร ใจมันล้ำเส้นเกินไกลเธอ ฉันแค่ที่พักใจ แต่ฉันคิดไปไกลแสนไกล ไม่ต้องการจะเป็นเพื่อนใคร เปลี่ยนได้ไหมเป็นคนรู้ใจ แค่ที่พักพิงยามเธอเหงา ไม่มีคำว่าเราต่อให้รักเธอเท่าไร ใจมันล้ำเส้นเกินไกลเกินเพื่อนกัน เกินเพื่อนกัน
ขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
เอาล่ะพี่ทอมมี่จ๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยพี่
ตื่นเต้นแต่ก็ดีใจที่ได้เจอคนแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคนบ้านเนี้ยเขารักพี่รักน้อง
โอ้ใช่ไหมฮะ
เขารักเขารักรักไหมคะ
รักนะครับโอ
เออ้
ยขอบคุณมากนะครับ
พี่จะบอกว่าอยากให้เห็นคือเมื่อกี้เนี่ยพี่อ่ะยืนแบบ standby อยู่ด้านข้างเวทีใช่ไหมตอนที่เขากำลังแบบ black out กันเป็นแบบมืดๆทุกคนยังนิ่งๆหายใจรวยรินกับโชว์เมื่อสักครู่อยู่
ทำไม
ฉันเห็นบางคนแบบถ่ายปุ๊บพอมันจบปุ๊บเขาก็กำลังเลยสักแป๊บหนึ่งมีไอ้หนุ่มหล่อตะคุ่มตะคุ่มเดินขึ้นมา
อ๋อ
หลายคนเริ่มมึงใครวะมึงใครวะทันทีที่ไฟเปิดมาสักหน่อยได้เห็นปุ๊บเสียงกรี๊ดดังยังไง
ครับครับ
เออเออ
จริงๆมีจังหวะหนึ่งตอนแบบว่าขึ้นบันไดมาเนี่ยคือแบบคิดในหัวเหมือนกันนะเอ๊ะเราจะเรียกเสียงกรี๊ดก่อนสักหนึ่งทีไหมแบบสะดุดก่อนไม่งั้นมันมืดมากผมก็โอ้โหสุดยอดเลย
เออ อย่างที่จะบอกคือหน้าที่ตลกให้มีพี่คนเดียวนี่นะพอถ้าหน้าอย่างหนูแล้วตลกด้วยพี่จะทำมาหากินอะไรลูกเนาะเอาล่ะมาไหนๆก็มาแล้วนี้เราแบบทักทายแต่ละคนนิดนึงดีกว่ารวมไปถึงแบบว่าเขาเรียกว่าน่าจะมีความอิ่มเอมใจในวันนี้แล้วแหละแล้วก็โชว์เมื่อสักครู่ด้วยสั้นๆสักนิดหนึ่ง
สวัสดีแฟนๆที่มาทุกคนด้วยนะครับสวัสดีนะครับเป็นไงครับวันนี้พี่มาร์คเก่งไหมฮะ ใช่พี่มาร์คเก่งมากนะครับพี่มาร์คแบบตั้งใจซ้อมมากนะทุกคนเพื่อแบบเพื่อทุกคนเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับทอมจะไม่มาเลยนะครับถ้าไม่ใช่พี่มาร์คนะฮะวันนี้จะมาเพื่อทุกคน
เออ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับ
เนาะเนาะเอาล่ะมางั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเขาเรียกว่ามอบเวทีให้กับคนที่ตั้งใจทำงานกันอย่างพี่มาร์คกันดีกว่าเนาะแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับทุกคนขาฟังฟ้านะคะ ไม่ต้องให้เชฟป้อมมาก็ได้ แต่เตือนแล้วนะ โชว์ต่อไปอ่ะ ตายได้เลยนะเว้ย จริง
วันนี้พี่มาร์คไม่ได้ใส่คอเต่ามาใช่ไหมผมอ่านทวิตเตอร์อยู่นะพี่มาร์ค
ยังไงคะ เออ พี่ใบไว้เลยนะฟ้าใบเลยนะคะว่า หาทางหนีไฟหรือว่าถังดับเพลิงได้เลย ความเร่าร้อนความเซ็กซี่มันขยี้สุดๆเพราะงั้นแล้ว น้องทอมมี่จ๋าเราปล่อยให้กับพี่มาร์คกันดีกว่าเนาะ
ใช่
อ่ะโอเคมามาขอเสียงปรบมือให้กับน้องทอมมี่ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และกรี๊ดต่อดังๆให้กับพี่มาร์ค